สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ Fern Siratthaya อิศรภักดีรับหน้าที่เช่นเคยค่ะ วันนี้มามั่งคั่งกันด้วยการวางแผนให้กับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวางแผนชีวิตแล้วก็วางแผนการเงิน ซึ่งคนที่จะมาตอบคำถามคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักวางแผนการเงินของเรานะคะร่วมพูดคุยกับเขาพร้อมกันเลยนะคะ กับคุณนิชฌานี ฉันทศาสตร์ค่ะ นักวางแผนการเงินหรือว่า CFP จากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราเล่าให้ฟังก่อนละกันนะคะสำหรับเคสนี้ที่เขาส่งรายละเอียดเข้ามานะคะ จากทางบ้านค่ะ ท่านนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ปัจจุบันอายุ 43 ปีค่ะ แล้วก็บอกว่ารายรับที่เขาได้นะคะ ก็คือในส่วนของเงินเดือนประมาณ 44,000 บาทนะคะ โดยมีภาระค่าใช้จ่ายก็คือหนี้สินที่กู้ยืมมานะคะ แล้วก็จะต้องจ่ายไปจนเกษียณงวดละ 15,000 บาทโดยประมาณนะคะ แล้วก็มีรายจ่ายทั้งส่งให้ทางบ้านผ่อนเงินกู้สหกรณ์ประกันชีวิตค่าแม่บ้านดาวเทียมโทรศัพท์น้ำมันสหกรณ์รวบรวมรายจ่ายมาทั้งหมดนะคะ ชี้แจงมาอย่างละเอียดทีเดียวนะคะ แล้วก็บอกว่าการลงทุนของตัวเองปัจจุบันนี้ก็มี LTF นะคะประมาณ 20,000 บาทต่อปีค่ะ แล้วก็กะว่าในอีก 5-10 ปีข้างหน้าจะซื้อ RMF นะคะเดือนละ 1,000 บาทไปจนถึงอายุเกษียณก็คือ 55 ปีค่ะอย่างไรก็ตามเขาก็ถามมานะคะว่าในส่วนของการวางแผนชีวิตของเขานะคะทั้งเรื่องของการทำในส่วนที่บริษัทเนี่ยเขาหักเงินอยู่แล้วนะคะเพื่อไปลงทุนอย่างทางด้านของ Provident Fund เนี่ยนะคะเขาควรจะทำแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อยากจะให้วางแผนการเงินให้ด้วยเพราะว่ายังไม่มีความรู้เลยนะคะเคสนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจทีเดียว เห็นคุณนิชานีเลือกเคสนี้มานะคะมองยังไงบ้างแล้วก็เห็นความน่าสนใจในแง่ไหนบ้างคะ
ค่ะมองอันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าเป็นคนที่มีภาระหนี้สินแต่ก็เป็นคนที่อยากจะวางแผนการเงินให้กับตัวเองด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากจะ ให้คำแนะนำทางด้านการวางแผนให้กับท่านนี้นะคะโดยืคำแนะนำในเรื่องของวางแผนการเงินนะคะที่อยากจะแนะนำท่านนี้นะคะมี3เรื่องหลักๆเลยค่ะก็คือ
อ ม ค่ะ คืออะไรบ้างคะ
เรื่องแรกเลยนะคะในเรื่องของเงินสภาพคล่องค่ะ
อืม
คือมันยังไม่ได้ให้ข้อมูลมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีสินทรัพย์สภาพคล่องอะค่ะเท่าไหร่
อืม
เลยอยากจะให้ลองไปสำรวจดูไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินฝากออมทรัพย์หรือกองทุนรวมตลาดเงินซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะดียังไงอะคะเงินสภาพคล่องเผื่อฉุกเฉินเนี่ยค่ะ
เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยเกิดสมมุติถ้าตกงานค่ะเกิดว่าต้องซ่อมบ้านซ่อมรถขึ้นมา
อืม อ
จะได้มีเงินืสำรองตรงนี้ออกมาใช้จ่ายได้อย่างพอ
ม
เพียงพอนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ควรที่จะมีสักประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน
อือฮึ
ก็จะประมาณนะคะจากข้อมูลค่าใช้จ่ายที่ให้มาค่ะเดือนละประมาณ 20,000จากการประมาณการนะคะประมาณ
ค่ะ อือ
20,000 ก็น่าจะมีเงินก้อนนี้ไว้อยู่ที่ประมาณสักอย่างน้อยค่ะ 60,000 ถึง 120,000 บาท
อืม ต้องมีไว้ให้เป็นสภาพคล่องฝากธนาคารหรือว่าลงทุนในกองทุนตลาดเงินก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อแนะนำแรกสำหรับเรื่องของการวางแผนการเงินต้องมีเงินสภาพคล่องไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ต่อมาเป็นอะไรคะ
ค่ะเรื่องที่2ค่ะก็คือในเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่ามีภาระที่จะต้องผ่อนค่ะเดือนละประมาณ
อื ม
15,000 บาท
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าคิดเทียบกับรายได้ต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 34%
อือฮึ
นะคะ คือก็ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเกินความเหมาะสมอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยควรที่จะมีหนี้ไม่เกิน 40% ของรายได้ต่อเดือน
ค่ะ
นะคะก็ดูแล้วจริงๆยังไม่ได้เป็นภาระอะไรแต่ก็แนะนำว่าควรที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม
จะได้ไม่เป็นภาระการเงินในอนาคตนะคะก็ถ้าจาก
ค่ะ
การใช้จ่ายในปัจจุบันเนี่ยถ้ารักษาระดับไว้ได้ในระดับนี้ก็คิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไร
สำหรับหนี้สินใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
พยายามอย่าก่อหนี้เพิ่มสำหรับท่านนี้นะคะส่วนหนี้เดิมก็สามารถชำระได้โดยไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนักจากสัดส่วนของหนี้สินต่อค่าใช้จ่าย
ใช่ละค่ะ ใช่ละค่ะ ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะ
ค่ะเรื่องสุดท้ายที่แนะนำค่ะในเรื่องของเกษียณอายุค่ะอยากให้มีการวางแผนเรื่องของการเกษียณอายุไว้นะคะไม่ว่าจะมีครอบครัวหรือไม่ได้มีครอบครัวเรื่องของการวางแผนด้านการเกษียณอายุเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อืม เริ่มต้นยังไงดีคะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาประมาณการก่อนว่าณวันที่เกษียณเราควรจะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณเท่าไหร่เพื่อใช้จ่ายหลังเกษียณในยามที่เราอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วหรือไม่ได้มีรายได้เข้ามา ชดเชยแล้วนะคะตรงนี้เองในช่วงที่เรายังมีแรงทำงานเก็บเงินนะคะจะได้รู้ว่าเราจะต้องออมเงินเท่าไหร่
ค่ะ อือหือ
ก็ตัวเลขที่คำนวณมาให้นะคะมองว่าท่านนี้น่าจะต้องมีเงินเก็บไว้ใช้ยามเกษียณค่ะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ10 ล้านบาท
อื
นะคะตัวนี้เนี่ยคำนวณมาจากว่าปัจจุบันอายุ
ม
43 ปีนะคะถ้าเกิดว่าเก็บเงินจนถึงเกษียณค่ะอายุ
ค่ะ
60 ปี
อือหือ
ใช้จ่ายหลังเกษียณเป็นเวลา 20 ปีถึงอายุ 80 นะคะ ถ้าค่าใช้จ่ายปัจจุบันค่ะที่ประมาณไว้ค่ะอยู่ที่ 20,000 บาท
ค่ะ
ก็มองว่าหลังเกษียณเนี่ยถ้าปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อ 3% ต่อปีน่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 33,000 บาทนะคะ
อืม
ก็คำนวณแล้วค่ะหลังเกษียณน่าจะต้องมีเงินเกือบๆ10 ล้านบาท
ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้สินทรัพย์ที่เขามีอยู่แล้วก็สิ่งที่ต้องออมเพิ่มเพื่อให้ปิดแกปส่วนต่างแล้วก็ไปถึงเป้าหมายเกษียณได้มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เรามาลองวิเคราะห์กันก่อนว่าปัจจุบันเนี้ยท่านนี้ลงทุนอะไรบ้างแล้วที่เขาวางแผนไว้ว่าเขาจะลงทุนเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันค่ะที่มีการลงทุนจะมี3ด้าน3อันด้วยกันนะคะก็คืออันแรกค่ะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะตรงนี้เองให้มาว่ามีเงินสะสมอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วประมาณ
อือหือ
1,100,000 บาท
ค่ะ
นะคะแล้วมีการสะสมอยู่ที่
อือหือ
11% นายจ้างสมทบอยู่ที่ 11% เช่นกัน
ค่ะ
นะคะถ้าคำนวณจากรายได้ปัจจุบันก็ประมาณว่าสะสมอยู่ที่เดือนละประมาณ 1,840 บาทนะคะนายจ้างก็สมทบในอัตราเดียวกัน
ค่ะ
แต่ตรงนี้ยังไม่ได้คำนวณในเรื่องของการ
อืม ผลตอบแทน
ผลตอบแทนคำนวณไว้อยู่ที่ประมาณ 7% ต่อปีแต่ว่า
อ๋อค่ะ
เงินก้อนนี้ ในการที่เราสะสมแต่ละปีนี้อาจจะปรับเพิ่มขึ้นจาก
เงินเดือนที่เพิ่ม
การเพิ่มขึ้นของเงินเดือนใช่ค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เอามาคำนวณด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
เงินที่ส่วนที่2นะคะก็คือเงินฝากสหกรณ์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มีการฝากไว้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 3,500 บาทประมาณการผลตอบแทนค่ะประมาณ
ค่ะ
4% ต่อปี
อือฮึ
นะคะและเงินส่วนที่3ค่ะที่ตอนนี้มีการลงทุนก็คือ LTF
อือฮึ
ที่ว่าจะลงทุนประมาณปีละ
20,000 บาท
20,000 บาท หรือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท ตรงนี้ LTF ที่ท่านนี้ ลงอยู่นะคะก็คือว่ามีการกำหนดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นค่ะ
อือฮึ
ว่าไม่เกิน 75% นะคะ
ค่ะ
ถ้าคาดการผลตอบแทนประมาณ 8% ต่อปีก็ คิดว่านะคะ ก็อาจจะอยู่ที่ว่า
สามารถที่จะทำตามเป้าหมายได้หรือเปล่าใช่ไหมคะและต่อมาที่เขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
plan ว่าจะ ลงทุนในส่วนของ RMF ด้วยเหมือนกันที่บอกว่าเดือนละ 1,000 บาทต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 55 ปีแล้วค่ะ
ค่ะตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าจะลงทุนอีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ก็คำนวณมาให้นะคะว่าถ้าเกิดอีก 5 ปีลงทุนค่ะ
อือฮึ
ลงทุนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ก็ณวันที่เกษียณค่ะถ้าเป็นตามนี้นะคะตามที่ลงทุนปัจจุบันกับที่คาดว่าจะลงทุนในอนาคตน่าจะมีเงินหลังเกษียณอยู่ที่ประมาณ 9,300,000 บาท
อื
นะคะ
ม
จริงๆแล้วก็ถือว่าพอสมควรแต่ก็
ก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะใกล้เคียงเป้าหมายที่ต้องมีเกือบเกือบ10 ล้านบาทนะคะแต่ทีนี้ก็ถ้าเพื่อ
ค่ะ
ไม่ประมาทเกินไปก็เลยมีคำแนะนำเพิ่มเติมให้ว่าถ้างั้นเราควร
อือฮึ
จะปรับเรื่องของแผนเกษียณอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของการลงทุนที่ลงทุนอยู่ปัจจุบันก็มีคำแนะนำมา3ข้อด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ มีอะไรบ้างคะ
นะคะข้อแรกคือเพิ่มระดับความเสี่ยงในการลงทุนนะคะ
อื ม
ข้อที่2ค่ะเพิ่มจำนวนเงินลงทุนต่อเดือนใน RMF และ LTF
ค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะก็คือขยายระยะเวลาการลงทุนใน RMF
คือไม่ต้องไปรอแล้วนะคะลงทุนได้เลยเดือนละ
ใช่ค่ะ
1,000 บาทนั่นหมายความว่าที่คุณนิชานีบอกว่าผลตอบแทนของสินทรัพย์แต่ละประเภทที่เขามีอยู่ณขณะนี้แล้วก็จะลงทุนในอนาคตเนี่ยก็ต้องเอามาลงทุนต่อเนื่องด้วยไม่ใช่ผลตอบแทนไปใช้ถูกไหมคะถึงจะเป็นไปตามเป้าหมาย9ล้าน3แสนโดยประมาณได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าลงทุนตามที่ได้แนะนำนะคะอย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเหมือนเดิมค่ะก็คือว่าอยู่ที่สะสม
ค่ะ
11% นายจ้างสมทบ 11% นะคะเงินฝากสหกรณ์เหมือนเดิมก็คือออมเดือนละ
ค่ะ
3,500 บาทนะคะส่วนที่แนะนำเพิ่มเติมก็ในเรื่องของ
อือหือ
LTF ตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก LTF ที่ประเภทกำหนดสัดส่วนลงทุนในหุ้นเป็นประเภทที่ไม่ต้องมีการกำหนดสัดส่วนลงทุนในหุ้นนะคะเพราะอย่างไรก็ตามอยู่แล้วเนี่ยLTF
ค่ะ อืม
ลงทุน
ระยะยาวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็
5 ปี
อย่างหนึ่งก็คือว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยมากกว่าร้อยละ 65 อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องกำหนดสัดส่วนลงทุนในหุ้นของ LTF นะคะ
65 ค่ะ อืม
เลือกประเภทนั้นเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม
ถ้าประมาณการผลตอบแทนไว้อยู่ที่ 10% นะคะ
ค่ะถ้ามีการปรับความเสี่ยงให้เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว LTF ที่เดิมค่ะลงไว้อยู่ที่ว่าจะลงปีละ 20,000 บาท
อือหือ
หรือว่าเฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ 1,700 บาทเนี่ยเพิ่มมาเป็นอยู่ที่เดือนละ 2,000 บาท
อ
นะคะ ก็เพิ่มสัดืส่วนการลงทุนใน
ม
LTF ค่ะ ส่วน RMF ที่ว่าจะลงในอีกประมาณ 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า
ค่ะ
แนะนำว่าลงตอนนี้เลยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ
อือฮะ ค่ะ
ลงตอนนี้ค่ะจะได้เป็นการขยายระยะเวลาลงทุน แล้วที่ว่าจะลงทุนเดือนละ 1,000 บาทเพิ่มอีกนิดค่ะ
1,000 บาท
เป็น 1,200 บาท
อือหือ
ค่ะ ตรงนี้เองเมื่อคำนวณมาแล้วค่ะ ณ วันเกษียณจะมีเงินอยู่ที่เกือบเกือบ10 ล้านบาท เรียกว่ามากกว่าตัวเลขที่คาดว่าท่านนี้จะต้องมีเตรียมไว้ณวันที่เกษียณเลย
อื
นะคะเพียงแค่เพิ่มเงินออมต่อเดือนนะคะ
ม
อีกเดือนละ 500 บาท
เท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็ออมให้เร็วขึ้น จากเดิมจะรอ
ใช่ค่ะ
5 ปีไม่ต้องรอแล้วลงทุนได้เลย 500 บาททำให้ตามเป้าหมายของเราเนี่ยตอบโจทย์ได้มากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็มีเกินกว่าเป้าหมายที่ต้องการได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่อยากฝากทิ้งท้ายกับท่านนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากเรื่องของการวางแผนเกษียณที่ได้แนะนำเพิ่มเติมไป 3 ข้อข้างต้นนะคะ
อือหือ
ตรงนี้ขอแนะนำเพิ่มอีก 2 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันค่ะในเรื่องของแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณด้านอื่นนะคะ
ค่ะ
คือว่ามีเรื่องของประกันสังคมนะคะ เพราะว่า
อืม
ทำงานบริษัทน่าจะต้องมีประกันสังคม เมื่อเกษียณอายุก็จะมีเงินจากกรณีชราภาพจากประกันสังคมตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้จ่ายหลังเกษียณได้
ค่ะ
และอีกข้อหนึ่งก็คือประกันชีวิตที่ทำไว้นะคะตรงนี้เองเนี่ยคือไม่ได้ให้ข้อมูลมาว่าเมื่อจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่นะคะ
อือฮะ อื
โดยทุนประกันที่ทำไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ม ค่ะ
ก็เงินจากประกันชีวิตตรงนี้ก็น่าจะสามารถที่จะเอามาใช้หลังเกษียณได้เช่นกันนะคะ
อือฮึ
และสุดท้ายก็คือเรื่องของประกันที่ขอแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสเจ็บป่วย โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะมีมากขึ้นทำประกันตรงนี้ก็จะได้เรียกว่าช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้
อืม ค่ะ
นะคะ
ถือว่าท่านนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจแต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลที่เขาให้มาก็ลงทุนอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะทั้งการลงทุนภาคบังคับเองแล้วก็ลงทุนเพื่อใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเพราะฉะนั้นคุณนิชานีก็เลยแนะนำนะคะว่า3ข้อหลักๆก็คือเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
3-6 เท่าของเงินสดนะคะหรือว่าเงินที่ฝากไว้ที่ถอนได้คล่องๆเนี่ยของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะควบคุมค่าใช้จ่ายไม่อยากให้ก่อนหนี้เพิ่มไปกว่านี้ส่วนหนี้สหกรณ์ที่มีอยู่ก็ใช้ได้ตามศักยภาพนะคะแล้วก็วางแผนการลงทุนเพื่อการเกษียณอายุถือว่าเป็น step ที่เขาอาจจะมองไม่ถึงก็ได้ว่าวันหนึ่งเขาจะมี10ล้านบาทได้ด้วยการลงทุนเพิ่มแค่เดือนละ500บาทเท่านั้นนะคะให้คุณนิชานีให้คำแนะนำแล้วก็กำลังใจสำหรับใครหลายๆคนที่พอดูรายการเราแล้วก็บอกว่าโหหลายคนเนี่ยเริ่มมาดีแล้วแล้วก็เลยมาขอคำแนะนำเขาเองเนี่ยไม่เคยมีความรู้แล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วก็อยากจะให้เริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เริ่มต้นง่ายๆค่ะ ที่แนะนำนะคะก็คือลองตั้งเป้าหมายก่อนค่ะ
อืม
ว่าเราอยาก ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะสำเร็จอะไร
อืม
อาจจะเริ่มจากเป้าหมายระยะสั้นลองดูว่าอย่างเช่นค่ะมีบ้านมีรถในอีกกี่ปีข้างหน้าต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วลองคำนวณดูค่ะว่าจะต้องเก็บออมเงินเท่าไหร่ตรงนี้การตั้งเป้าหมายจะทำให้เรารู้ว่าเราออมเงินเพื่ออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนรู้ค่ะว่าออมเงินเป็นเรื่องที่ดีแต่พอไม่ได้ตั้งเป้าหมายบางทีไม่รู้ว่าแล้วทำไมฉันต้องออมเงินนะคะ
ใช้เลยไม่ได้เหรอ
อย่างเงี้ยนะคะ
ก็เลยทำให้อาจจะเป๋ๆไปบ้างนะคะไม่ตรงตามเป้าหมายสักทีหนึ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเลย
แล้วก็นอกจากเป้าหมายระยะสั้นอย่าลืมเป้าหมายระยะยาวในเรื่องของการเกษียณนะคะตรงนี้เรียกว่าเป็นเป้าหมายที่หลายคนมองข้ามไปนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืม2เรื่องนี้นะคะที่ฝากเอาไว้แต่ว่าจริงๆมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลยใครที่อยากจะวางแผนการเงินแบบนี้นะคะก็ส่งข้อมูลของคุณเข้ามาได้นะคะส่วนวันนี้ขอขอบคุณคุณนิชฌานี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฉันทศาสตร์ค่ะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยกับท่านนี้นะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะที่จะวางแผนการเงินให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่นำไปใช้ได้สำหรับการปรับปรุงเรื่องการวางแผนเกษียณด้วยค่ะส่วนใครอยากจะวางแผนการเงินแบบนี้อย่างที่บอกไว้นะคะว่าส่งข้อมูลของคุณเข้ามาได้เลยนะคะสองส่วนที่ต้องการ 1 ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะทั้งรายได้รายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการลงทุนต่างๆที่คุณมีอยู่นะคะ2ก็คือข้อมูลที่เป็นเป้าหมายการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะคะแล้วก็เขียนมาที่อีเมลของเฟิร์นนะคะ ศิรัถยา@set.or.th นะคะหัวข้อวางแผนการเงินนะคะอาจจะต้องรอกันสักหน่อยแต่ว่าทุกเป้าหมายแล้วก็ทุกแผนการเงินมีคำตอบแน่นอนนะคะหรือว่าจะติดตามที่ Facebook ก็ได้ Smart Money _ Money Channel ค่ะส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมารับฟัง Smart Planning ที่น่าสนใจกันนะคะ